นี่งานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเคียนซา9-18สิงหาใช่ไหมพี่วราน
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วโอ้และศิลปินดังๆพี่
คืนที่10คืนที่10เลี้ยงสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านพบกับไก่กะละมัง
มีอะไรมั้ง โอ้ไก่กะละมังพี่วรานนะ11 11นี่คอนเสิร์ตใหญ่เลย แอลกอฮอล์12แน่นอนอรวันนะครับ ศิลปินมีทุกคืนเอาข้ามไป14เลย13ก็มีเอา14
14ระวงเวียนรบการกุศลกับ
คนหมายล่า
กับ
ครับ ไป15ก่อนซื้อเลยเอา15
15กับพบกับ
ทีเดช
ปีเทระเดชนะครับ
ปะทะวงบีบีดัก
ปะทะกับน้องวงบีบีดัก
16บ่าวนิก17วงแม่อนุแล้วก็18คอนเสิร์ตใหญ่เหลาปิดตายคอนเสิร์ตใหญ่
MC2
เอ็มบอล42นะครับวงใหญ่เลยฮัน วันกำนัน
ผู้ใหญ่บ้านกับ
อำเภอเคียนซานะครับ9-18สิงหาคมพบกันที่ นาทีวาการ อำเภอเคียนซากับวันกำนันผู้ใหญ่บ้านศิลปินจัดเต็มทุกคืน
ครบถ้วนกับ